ตอนนี้ผมจะพามาเที่ยวที่วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดนี้ก็มีประวัติที่น่าสนใจมาก แล้วก็มาดังเป็นพลุแตก เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อกรมศิลปากรเข้ามาเพื่อจะฟื้นฟู ปีสองพันห้าร้อย ก่อนนั้นหนึ่งปีมี พวกโจรกรรม หาของเก่า ขุดลง ไปขโมยสมบัติ ออกมาแต่ก็เหมือนกับว่าไม่หมด แต่ก็ มีเรื่องร้ายเรื่องการเกิดมาตามภายหลังว่า มันมีอาถรรพ์บางคนก็ ก็คือมีอันเป็นไปต้องเอาของกลับมาคืนได้บ้างบางส่วน บางส่วนก็เอามาไม่ได้ ของที่ ขุด ขึ้นไปใหม่หรือตามกลับมาได้ ก็ไป แสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเจ้าสามพระยา แล้วก็ประวัติของการสร้างวัด นี้ก็ ไม่เอาแบบคร่าวๆมีอยู่ ว่า เจ้าสามพระยาเป็นคนสร้างหรือพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่เจ็ด ในสมัยของกรุงศรีอยุธยา เพราะว่าเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่ เหมือนกันกับ แย่งชิงสมบัติกันแล้วฆ่ากันตายพี่น้อง ส่วนเจ้าสามพระยาเป็นองค์ที่สาม ตอนนั้นเหมือนกับว่าให้ไป เข้าหัวเมืองคือเมืองลพบุรี ก็ได้กลับมาครองราชย์ แทนแล้วก็สร้าง สร้างวัดนี้ เพื่อให้เป็น บุญกุศล ระลึกถึงพี่ชาย สองพระองค์ เท่าที่ประวัติน่าจะเป็นมาอย่างนี้สมบัติเหตุผลที่เยอะ หรืออาจจะเยอะ อยู่แล้วก็เป็นเพราะว่าสมบัติ ของใช้ติดตัวของพี่ชายทั้งสองพระองค์ ได้นำมา ไว้ใน เจดีย์วัดราชบูรณะแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในส่วนประวัติลึกๆกว่านั้นก็ให้ศึกษาเอาเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะแต่ว่าสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์หรือใครอยากรู้ข้อมูลก็ไปค้นคว้า หรือมาเที่ยวตอนนี้เขาบัตรคนไทยแค่สิบบาทเองเปิดหนึ่งโมงเช้า ถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ไม่ฟรีก็เหมือนฟรีแต่เขาก็เก็บค่าธรรมเนียมประมาณนั้น คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมันอยู่ในช่วงโควิด เก่าทุกวัดเก่าที่ไปเห็นไปเยือน มันก็เหมือนกับเจริญรุ่งเรืองแล้วปล่อยทิ้งร้างมาระยะหนึ่ง ไอ้ที่เห็นก็คือเศียรพระพุทธรูปที่โดนตัด เห็นแล้วก็อเนจอนาถใจมาก ก็ไม่รู้ว่า เขาคิดยังไงพวกสะสมของพวกนี้ เขาไม่เอาไปทั้งองค์แต่ว่าเขาตัดเศียรศีรษะเกือบ เกือบจะทุกวัดที่เป็นอย่างนั้นหรือเขา แบบมันหนักหรือเปล่าไม่รู้ คนก็คิดได้ ถ้าไม่โดนเผาโดนทำลาย ถ้าไม่มีสงครามเราก็ยังจะเห็น ความรุ่งเรืองความสมบูรณ์ของโบสถ์ เหล่านี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปที่ ในโบสถ์วัดราชบูรณะ แต่เขาก็มีการบูรณะอยู่เรื่อยๆอันนี้คือวิหารหลวงตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของ พระปรางประธานลักษณะ ทึบปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีขุนหน้าหลัง บริเวณบริเวณส่วนท้ายของวิหารหลวง หลวงเชื่อมต่อแนวระเบียง คดตามรูปแผงผนังสมัยอยุธยาตอนต้นภายใน ก็ปรากฏฝาผนังด้านข้าง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าผนัง ก็ที่จะเดินผ่านเข้าไปนี่คือตัวอุโบสถนะครับ ก็ถ้าไม่อยู่ในช่วงโรคโควิดระบาด นักท่องเที่ยวก็เยอะ แต่ส่วนมากฝรั่งต่างชาติจะเยอะกว่าคนของเราเวลาที่มาเที่ยว โบราณสถานแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปดู เขาขึ้นข้างหนึ่งลงข้างหนึ่งแล้ว เห็นมีฝรั่งด้วยก็หวังว่าจะเข้ามาอยู่ในไทยก่อน ที่จะ มีโรคระบาด อันนี้คือวัดราชบูรณะ อันนี้คือพระปรางประธานครับ ก็ มีฐานเจดีย์ทรงเหลี่ยมหกเหลี่ยม อยู่ สี่รอบ ตรงฐานเจดีย์ทั้งหกเหลี่ยมก็เข้าใจว่าจะมี ที่ของถ้าของโบราณก็ของเหมือนของล้ำค่า เอามาใส่ไว้เพื่อ เป็นบุญเผื่อตัวเองล่วงลับไป จะได้นำทางไปสู่สวรรค์ อันนี้ด้านหน้าเขาไม่ขึ้น ก็เดินขึ้นด้านข้างที่จริงเขาให้ขึ้นประตูด้านข้างผมไม่รู้ ผมเห็นฝรั่งมาผมก็จะห้อยไปตามเขา คือต้องขึ้นตรงนี้ เขาทำทางขึ้นใหม่ อ๋อ มันข่าวตอนนี้เขาไม่ให้ลงละ สวัสดีครับ เออ เขาไม่ให้ลงดูข้างล่างแล้ว เมื่อก่อนลงดูได้ กินข้างข่าว ครับ ก็ข้างในก็มืด คือ ภาพเขียนข้างในก็ลบเลือนลางมันมันไม่เห็นครับมันมืด แล้วเขาก็ไม่ให้ลงแล้ว ข้างล่างเพราะว่า ลงไปอีกชั้นมันจะมี รอยของ พวกที่มาขโมย เขาขุดเจาะ ลงไปเอาสมบัติรูไม่ใหญ่มากครับ คนพอคนลงไปได้ พวกขโมยมันทำได้ทุกอย่างรูเล็กนิดเดียว ที่จริงทางขึ้นเมื่อก่อนมันอยู่ อันนี้เดินอยู่บนรอบๆบนวัดราชบูรณะ ก็ เรื่องราวของกุแตก การโดนขโมย ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าดังมาก ผมเอง ก็เกิดไม่ทัน ผมมาได้ยินเรื่องอีกทีหนึ่งตอนเขา พูดเรื่อง จดหมายเหตุกรุงศรีแล้วก็ ผมมาเที่ยวผมสนใจเรื่อง ประวัติศาสตร์ผมก็เลยศึกษา ก็เลยค้นคว้าข้อมูล เคยมาทีหนึ่ง ก็ประมาณนั้น เพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือ ดูตรงไหนแล้ว ฝากติชม ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์เพียงแค่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ ก็รู้ไม่มากลักรู้เท่ารู้รู้เท่าตัวเองเขียนมาเห็นมา ก็รู้ยังไงก็พูดไปอย่างนั้น